สวัสดีจ้าพ,พ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าชูมเพจน้องเงินชาแนลหรือว่าช่อง YouTube น้องเงินชาแนลจะถามว่ากินขนมจีนเนาะไม่ใช่ดื้ออันนี้กินตำกระทอนเอาตำกระทอนมันมีพอปะลาเนาะอืมแลยอ,อยางมาใส่มาทุกคน,ต,นต้นตำกับไม่ได้คือหินเนาะเพระหรือ มี่ก้องกับมี่มี่ก็เหมือน้องเงินกับบ้านนั่นแหละถ่ายเองอะไรเองมันก็ค่อนข้างไม่ค่อยจะนาน,เนะเชฟทุกคน ไอันนี้เป็นที่แจ้งพี่ภาคปรชชัยอ่าคนไหนมีบ้านแรงงานเนาะอันนี้น้องเงินก็ไม่รู้นะอันน้องเงินน่ะกลับบ้านอืน้องเงินน่ะกลับบ้านปัาเป๋าของเงินต้องมา น้องเงินกับวันที่สามสิบมษาเนาะน้องเงินกลับเข้ามากวันที่สิบเอ็ดพฤษภานะทุกคนปกตินะจะข้าทั้งมุกระหารแต่น้องเงินน่ไปเที่ยวก่อนนอะไปเที่ยวเมืองเพื่องปาก ไปทางนครหลวงเวียงจยันทร์แนงเงินกับกลับลงมาวันอันวันอาทิตย์มาทางมันเวียงจยันทร์มาทางหนองคายทุกคนผู้หายเป็นบ้านเอ็มโอูเข้ามาเมื่องไรต้องไปแก้ที่พาคอาชัย นงเงินกับยังบบเคยยังบกเคยอันได้ไปเฮ็ดนหรือว่าเขาเฮ็ดมานานแล้วบ่หรือว่าหากระเฮ็ดนะนงเงินนะหาก็ได้ไปอันลงมาวันที่คิดอ็ดพืชผ้านงเงินกับงงงงเลยได้คนอืกเพรเะว่าน้นงเงินวะลับบานดูลงมาก็คือเพ่อจะเฮ็ดยังเนาะ กับครบจานเดินกับไปแล่ง,งานกับชีวันเนาะอันนี้เนี่ยให้ไปแจ่งพี่ป้าก,กับใช้งเงินกับเลยงงูมันกับจีเป็นไม้แนี่ยยางทุกคนขนาดอันกอกใบอ่ะอีหยัอยงอันใบสีเวลาเขาจะเข้ามากกัยังกอหลายก้นกบ ที่ยานกอกบุก็นบ่ต้องห่วงทุกคนถามว่าเงินในกรนะเป๋านี่หลายอยู่บ่ามากอกอยู่พังไทยในยี่สิบบาทมัน,น่ได้งยากง่ายทุกคนข้าบ่ร้องกับุลคือคำว่าโกกรุ่งนาชาวัานอันนั้นตะเล็กแต่ความฉะ,ะดูของไฟของมันเนาะทำรับนองเนะรือยนะกอกม้นนั่นเลก็กระขามเลย บ่อไปว่ามาลืมเอาขอนมจีนมาผากกด้ไล้กค้ยเชดกุ้ยตีดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มงเงินทำคลิปต่อไปหรือว,ว่าขายกระปุนต่อไปด้วทุกคนอยากกินกระชังได้ตลอดขายคือเกงกัดลงมาล้วกินหอดบานแห้งแหรง อยากลับไปอยู่บ้านอีกบ้านนั่นคือล่อพวกกันอยู่บ้านคือเกาบา้านเฮาเนาะบัวที่ไปอยู่ประเทศไทยเป็นระยะทางสิบปียี่สิบปีก็เลวเต้บอกเคยบอมีมือใดบอกินหอดกินหอดทุกมือ แต่เฮห้ายัางบ่งมีอันเฮายัางทําเป่าไมายยังบ่สําเร็จเนาะ่ถ้าเป้าไม้ห้าสชาเร็จเมือ่อดายแต่เจอกันยูบานเด้ทุกคนสำน,น,นัพเคยนีกับไประเด้อู้ใดมี m o u ก็กลับบานล,ลุงมากอะอย่าลืมไปแจงจิ้นตักอาศัยเด้อนี่ผู้ใดมีอันน่องเงินกับคือแจงแต่สมัยหน่องเงินเฮ็ดบัตใหม่ๆเนาะคือแบบว่า บัดอิมอาย่เ้าครบทีปีเนี่ยทุกคนเ้าขึ้นไปเฮ็ดแล้วลงมาอันนี้เนี่ยได้แจ้งที่พักอใช้ย,ยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้น้องเงินเคยยุ่อันนี้เนี่ยบอมเอนด้ทุกคนกลับบ้านไปกลับมาเรื่องว่าเฮ็ดมาตั้งงานแบบน้องเงินบ่มันรู้จังไหนเนาะบุด้หุ่งอย่าลืมคอมมิ์มาเด้อเ้ถาคลิปนี้มีประโยชน์อันทับทุกคนค่ะฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนน้องเงินค่ะอยากเฮ็ดยูทู e อีลีแต่กบะบ่ได้อันอยู่บ้านแล้วกะเฮ็ด นี่ลงมากรุงเทพก็อาจจะได้คลิปบ้างไม่ได้คลิปบ,บ้างค่ะสบายดีสวัสด,ดีค่ะ